อยู่ทางหลังอะนะ ต้องยกไม่ยกมือ อาจจะเป็นจอดที่หน้าวัดเพื่อ ว่า เฮ้ยแต่รวมกับคนงาน เอาโอเคโอเคโอเคเลยจะรับคำสาให้จักเด็ด เห็นใจเลยครับเห็นใจเลยครับพี่น้องแต่ผู้มักมวน อาจจะจัดยาว อ่า นี่อย่างกับมาบอกเด้อบอกเจดีนี่ละ กันแม่ก็บอกที่จอดให้ยาวอยู่กับผมนี่ละ กันจอดให้ละต้องยาวนะกันเนี้ย แต่ว่ามันถึงเบิ่งโง่ แล้วเสียใจทอดเสียดอกธนาคารโลก ผู้เอาอยู่นี่ก็จะลงไปยาวอยู่หรอกวะ มวนอยู่ อยากมวนน้ำมูอยู่ แต่ว่าก็กล้าควบคุมเสียงอยู่
เอ้าพิธีกรมันบ้าเนี่ย
วิธีการตัวยง อาจารย์กันเอาอายาพี่น้องยาวไปเลย
ว่าไทยคุณได้มาไทยคุณได้กัน
เฮ้ยโสโคแหงไหม เฮ้ยโสโคแหงเฮ้ยโสโคแหง
อ้าวยาวยาวยาว บ้านสวยๆรอบสวยๆ
ขอบคุณหลายๆ กับน้ำดื่ม เอาไปใช่ไหนเนาะคุณผู้ช่วยนอกตื่นไปว่า วันนั้นเห็นหนวดเยอะเมื่อเนี่ย จัดหนักคนกว่ามันขึ้นเนี่ย ว่านาวัดสิแจ้งให้อยู่เด้อสาวแหล่ บอกไว้แล้ว
อ้าวยาวยาวเอาเอ้า เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน ยาวเลยเอ้า เอายาวเฮาคือยังเนี่ย เออ เออ เออ
ง่ายมองที่ลาวัดคุณแล้ว
เอาเฮา เออเอาไทย
ไม่ยากที่ลาวัด
เอาเต้นละแม่ขาแดดบ่แม่นดิ
ไม่เข้าไปก็ได้ดอกเนาะ เอาโอเค
ย้อยย้อยย้อย เอ้าเมียผู้ใหญ่บ้านเต้นให้เบิ่งได้เร็ว โอ้ย ว้าย เย็นผู้ใหญ่บ้านดื่มน้ำชาเด้อ ดื่มน้ำลำไยเด้อว่าหันเห็นอยู่ เป็นตาหาวอยู่เด้อ น้ำลำไยพี่น้อง เอาหาวหาวหาวพี่น้องหาวเร็ว บุญบ้านเฮาหาวครับต้นเงินต้นเงิน ไปหาหมูกันมาเนี่ย ไป พอถ่ายรูปซื้อเดี๋ยวเด้อหนึ่งสองสามไปเลย เรียบร้อย หัวก็ได้หกนาที ให้มันได้แปดนาทีจังดรอป เราอุดมมาถึงว่าสองกิโลจ้าสามกิโลนะคะ
มันไล่สดมันไล่สด
จ้า
มันไล่สดแน่นอน
นี่เท่าน้ำแข็งใส่นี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 ่ นี่แก้วนึง ยังไม่ยอมยังไม่กอกใส่ได้นี่
<laughs> เพิ่นรู้ได้ว่าคนขับรถเพิ่นรู้ลูก
ไม่ยอมให้ตะกันอยู่นี่เนี่ย
เพิ่นรู้ก็อย่างคนขับรถ
เฮ้ยพี่อัพน้ำก้นเขาสิด่าค่อยอีกแล้วนี่
ทะเบียนยังอ่ะ
เขาสิด่าค่อยอีกแล้วน่ะเร็ว
แปดเจ็ดห้าสี่
เออ
มานี่ไปไปทางเขาวัดเลยเธอไปเออไปจอดทางเขาวัดเลยเพราะว่ามันไกลแล้วไปดักเอาเลยดักยางเอา
ไปเลยป่ะ โอเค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  แก้วก็มี
บ่บ่บ่อยู่นี่อยู่นี่ เก็บอยู่เก็บอยู่เอาเอาข้างนี้ไปอยู่ อยู่นั่นข้างนี้ปั๊บเลยวะ
ครับ
แล้วนี่ละ โอเค
ครับ อารักขายันผ้าอัน
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ไทยตลอด
คนละขับพยันบ้าน
ยูทูบเบอร์ อ้าวสวัสดีครับน้องไตเติ้ลมารอนานหรือยังครับสัมภาษณ์ก่อน มารอนานหรือยังครับ มารอนานยังครับผม รอนานไหม
ครับ
ครับวะนะหูจักคว่ำเนาะ
ยายบอกกันบอกกับยาย
รอนานไหมครับ
พูดกับยาย
รอนานไหมครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีสาธุยังสาธุ
เร็วเร็วเร็ว
สาธุยัง สาธุ ให้นี่น้องจาพารวยขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ